ด้วยความดีใจครับ
อาทิตยา พระองค์โอ้ย
เฮ้ย
ล่วงใต้ถุน
ขอประทานอภัย
บีเอ็มมาเล่นเครื่องบินเลยตรงนี้นะลูก
ไม่ใช่ ยังไงเนี่ยบอกเพื่อนมันเนี่ยยังไง
ว่า
โอ้ยวิ่งชนเหี้ยเขาเนี่ย
เฮ้ย วิ่งชนเจ้าเขาเนี่ย
ขอประทานอภัยพะยะค่ะ
เจ้าเขาเนี่ย
อะไรวะ
กระหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจพะยะค่ะองค์เดชบังยี กระหม่อมฉันมาด้วยความดีใจ
สุริยอ
ก็เลยรีบวิ่งมานะพะยะค่ะ
โห ทนไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเห็นไหมเนี่ย
มันรีบ
หัวที่หัวตามหมดแล้ว
ขอประทานอภัยพะยะค่ะกระหม่อมฉันรีบ จริงๆพะยะค่ะ
รีบไปไหนไม่เห็นพระถังซัมจั๋งอยู่นี่ไง ทั้งแต่งตัวอะไรเนี่ย
องครักษ์
ไหนลองทำอย่างนี้ใหม่ดิ ไอ้นั่นถังซัมจิ๋ว
มึงไปเห็นถังอื่นก็แล้ว
มีเรื่องอะไร
ชน
เห็นถุงกันนะ
ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้ฮะสุริยอ
พอดีว่ากระหม่อมฉันได้รับข่าวดีเนี่ยพะยะค่ะเห็นองค์น่ะได้ตรัสเอาไว้บอกให้ดงไอ้เด้งว่าถ้ากระหม่อมฉันฟื้นแล้วให้รีบมาเข้าเฝ้าเพราะว่าองค์กษัตริย์เดมังยีจะคืน
เอาดี
อาทิตยา พระมเหสีของพระองค์ให้กระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
มเหสี
เหสี
เฮ้ย
มันพูดมันล้อข้าพเจ้า
อย่าล้อเลียนเจ้าเขาเขาผิดประจำอยู่แล้ว
ไปดูตลกคณะไหนมาเนี่ย จำแม่นเนาะ
มันล้อฟันหน้าออกซะนี่
ไม่ต้องเลาะหรอกมันจะหลุดอยู่แล้ว
อย่าไปล้อเขา
ทำไม
ไม่ได้ทำไมอ่ะปกป้องนะเนี่ย
เออดีมาก
ไม่เล่นวันนี้เล่นลิเกผิดจังเหมือนคนหนีเมียไปหาใคร
เมื่อคืน
เมื่อคืน
เอามึงเห็นได้ไง
เห็น
มึงเห็นได้ไง
ผมนอนอยู่กับอีเหมียว
อ้าว
เห็นนี่
เรื่องจริงเราเรื่องจริง พูดเรื่องจริงเบลนะ
เดี๋ยว สำหรับเรื่องที่สั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อเจ้าฟื้นแล้วเนี่ยเราพูด
ใช่พะยะค่ะ
ใช่
อาทิตยา
แต่เรื่องอาทิตยาใครบอก ใคร
บอก ใครกันแน่ จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มานี่นะ กูบอกมึงว่าไง เวลามันฟื้นให้เข้าเฝ้า
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าจะคืนอาทิตยากูไม่ได้พูดกับมึง
ผมฉันรู้แล้วว่าพระองค์ท่านนั้นไม่ได้พูดแต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องใหญ่เกิดเรื่องไม่คาดคิดก่อนฉันก็ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนั้น
เรื่องอะไร
มันกำลังจะฆ่าตัวตายพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย มันจะฆ่าตัวตาย
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ถ้าไม่พูดแบบเนี้ยมันฆ่าตัวตายแน่ๆพระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะดูหน้ามัน
เสียชาติเกิด
ตามันเศร้ามากเลยพระองค์ท่าน
ผู้หญิงคนเดียวมันจะฆ่าตัวตายเหรอวะ
ใช่
โถ่เอ้ยสมเพศเวทนามัน
พระองค์ท่านยังไงก็สงสารมันเถอะพระเจ้าค่ะ
ขอฉลองพระโอษฐ์หน่อยนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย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 เจ้า โอ้โห
เอามันหลับแล้วหลับแล้ว
สลบเลยเหรอ
โอ้ ไอ้เด้า นี่แป้งมึงอยู่ที่พระบาทกูเต็มเลยเนี่ย แล้วใครจะซัก โอ้ขนตามึงบู้ไปที่หมดแล้วเนี่ย แต่งหน้าไงขนตาไม่ปัดวะ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอทำไม
บอด
นี่
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอ
จัดแกะไม่ออกแล้ว ขอเดชะ
เออ
ส่งพระมีเสี้ยนทิ่มมาด้วย
ก็มึงเข้ามาหามันเองอ่ะ
กระลุงชอนก็ดัน ใครครับแม่
นิมนต์พระโอ้ พระถังซัมจิ๋ว
ใส่บ็อกเซอร์เลยเหรอ
ขอบคุณนะครับ
อย่าเอียงข้างมาก
สุริยอ